คือผมก็ไม่คิดเว้ยว่าเกมมันจะอัปเดตวันศุกร์อะไรมาคือตอนแรกผมนึกว่าเกมมันอัปเดตวันเสาร์อ่ะนะก็สวัสดีทุกคนนะครับนะวันนี้ก็อยู่ผมอัสคุงอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Dead Rail กันอีกแล้วนะก็วันนี้ครับนะก็จะมาทำการรีวิวอัปเดตใหม่ทั้งหมดเลยนะว่ามีอะไรมาบ้างนะซึ่งแล้วที่ผมไปดูมาเนี่ยอัปเดตส่วนใหญ่เลยนะจะเป็นระบบพวกแก้บั๊กแล้วก็เป็นระบบต่างๆในเกมซะมากกว่านะโอเคก่อนจะไปดูคลิปนะฝากกดติดตามเป็นแรงใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะก็อย่างแรกนะที่ผมเห็นเลยนะว่ามันมีอะไรมาใหม่ก็จะเป็นคลาสนะซึ่งคลาสใหม่ที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยเหมือนจะเป็นคลาสนี่ครับคลาส Milkman นะได้เขาบอกว่าคลาสเนี่ยมันโกงมากๆนะนี่ครับความสามารถก็จะมานี่ครับนะมันก็จะให้นมมาด้วยนะเป็นขวดนะขวดใส่นมมาให้มาทั้งหมดหนึ่งขวดนะซึ่งราคาอยู่ที่เจ็ดสิบห้าปอนด์ผมก็ซื้อเลยนะนี่ก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับ Milkman นะนี่ครับหน้าตาของ Milkman นะมันก็จะให้เป็นหมวกขาวมาอันนึงนะซึ่งผมก็ใช้เลยมาเรียบร้อยนี่ครับก็จะเป็นหน้าตาของ Milkman นะแล้วก็เหมือนจะมี challenge ใหม่มาด้วยนะนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะ challenge ใหม่มันคือ challenge อะไรอ๋อนี่ challenge ใหม่นะเป็นสแคโร่เอ้ยอะไรวะเหมือนจะเป็นโลกใหม่มั้ง complete ได้สามสิบแบงค์แดงเลยนะนี่ก็เหมือนจะเป็นโหมดใหม่เลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูอยู่ไหนเอ่ยโหมดใหม่นี่โหมดใหม่ครับนะนี่โหมดใหม่ซึ่งโหมดนี้นะครับเขาบอกว่าเหมือนจะมีฝนตกด้วยนะแล้วก็เหมือนจะมี monster ที่เป็นติดไฟนะโจมตีในช่วงกลางคืนโอ้โหผมว่ามันผมว่ามันเป็นโหมดที่น่าสนใจนะแต่ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะก็คืออัปเดตมาผมไม่ได้มีเวลาว่างนะก็เพิ่งมาอัดวันนี้แหละโอเคซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายของโหมดใหม่กันนะก็คือโหมดเออผมเรียกว่าโหมดฮาโลวีนแล้วกันนะซึ่งไอ้โหมดเนี้ยตอนกลางวันเว้ยมันจะมีฝนตกเว้ยซึ่งฝนตกอ่ะไม่ใช่ฝนตกธรรมดามันจะเป็นฝนตกที่เป็นน้ำมันเว้ยใช่คือไอ้ฝนตกในคำนั้นมันสามารถไปเติมน้ำมันได้มันคือไม่ได้ฝนตกธรรมดามันเป็นฝนตกแบบว่ามีน้ำมันหยดลงใส่ซึ่ง ในโหมดเนี้ยศัตรูหรือซอมบี้อะไรพวกนี้นะครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะติดไฟนะแล้วก็ไม่โดนไฟด้วยนะก็คือหมายความว่านะคือผมสามารถจุดไฟเผาได้เลยนะซึ่งการที่ผมจุดไฟเผานั้นนะมีโอกาสโดนตัวเองด้วยนะเพราะว่าฝนที่ตกลงมาตอนกลางวันมันจะเป็นฝนน้ำมันนะก็คือโหมดนี้นั้นมันจะใช้ไฟได้ลำบากนะก็คือพวก Molotov แล้วนี่นะแล้วก็ไฟที่เป็นคบเพลิงเนี่ยมันจะใช้ลำบากนะเพราะว่ามันมีน้ำมันนะก็คือฝนที่เป็นน้ำมันมันจะทำให้ติดจุดติดง่ายๆขึ้นอะไรแบบนี้นะแล้วก็ในตอนกลางคืนนะโหมดนี้ซอมบี้จะมีซอมบี้ที่เป็นไฟนะก็คือซอมบี้ตัวติดไฟอะไรแบบนี้มาตอนกลางคืนนะส่วนในโหมดนี้ครับนะคลาสต่างๆก็ไม่สามารถใช้ได้เลยนะสำหรับโหมดใหม่จะแบบว่าจะเป็นก็คือแบบเป็นโหมดใหม่นั่นแหละซึ่งเป็นโหมดใหม่ที่ไม่สามารถใช้คลาสได้แล้วก็เป็นตอนกลางวันจะเป็นฝนตกเป็นน้ำมันนะแล้วกลางคืนก็มีโอกาสที่ซอมบี้จะติดไฟนะก็เดี๋ยวผมจะไปดูระบบ system ในเกมว่ามันมีเพิ่มอะไรมาบ้างนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเห็นที่ผมเพิ่มมามันไอตรงระบบหน้าทางเข้าเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มอะไรมาเยอะมากเลยนะส่วนใหญ่ที่เพิ่มมาเยอะจริงๆอ่ะก็จะเป็นระบบภายในเกมมากกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยไปโอเคเราเข้ามาในเกมแล้วนะนี่อันนี้ผมไม่เล่นเป็นโหมดธรรมดานะครับก็จะเป็น นมนะนี่ครับเป็นนมนะซึ่งในการใช้ก็คือกด F นะมันก็จะมีน้ำไหลออกมานะนี่เห็นไหมกด F ปุ๊บมันก็จะมีน้ำไหลออกมาซึ่งถ้าเกิดการที่เราจะไปกินนมนั้นเราก็ต้องเอ่อเรียกว่าไงนี่กด F ลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมสังเกตที่มุมล่างซ้ายนะผมซูมให้ดูตรงมุมล่างซ้ายครับนะมันก็จะมีหลอดขึ้นมานะเป็นหลอดนมนั่นเองซึ่งหลอดนี้ครับนะมันจะเพิ่มความเร็วให้กับเรานะก็แค่แค่กินนมให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มความเร็วให้กับเรามากๆเลยนะ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับขายีแมนเดี๋ยวผมรอให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะถ้ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะกินเพิ่มเข้าใจโอเคตอนนี้มุมขวาล่างก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะไม่ใช่ดิซ้ายล่างเห็นปะเราจะวิ่งไวมากๆเลยเว้ยนะสำหรับคลาสนี้นะซึ่งผมพูดเลยว่าคลาสนี้เป็นคลาสที่โกงในเราเลยนะเห็นปะเดี๋ยวว่ามันวิ่งไววิ่งไวมากเลยเว้ยนะส่วนไอ้ไอ้มันจะมีระบบใหม่มาด้วยนะนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะซึ่งไอ้ระบบนี้ครับนะมันเป็นระบบเกี่ยวกับการผสมเลือดนะเออคือเป็นระบบน้ำแบบใหม่มาเนี่ยมันก็จะมีระบบเลือดมาด้วยนะอย่างเช่นมันจะมีการทำเป็นเลือดอันนี้ด้วยนะเลือดยูนิคอร์นใช่แต่ผมไม่รู้วิธีการทำนะก็คือยังไม่ได้ดูมานะวิธีการทำมีอะไรแต่ทางตัวเกมได้บอกว่ามันมีการเพิ่มเป็นเลือดของยูนิคอร์นขึ้นมาแต่วันนี้คือผมไม่รู้วิธีการทำนะว่ามันจะทำยังไงบ้างนะแล้วก็เหมือนจะมีระบบที่เกมมันแก้ไขไว้ด้วยนะซึ่งไอ้ที่เกมแก้ไขมาเหมือนจะเป็นแบบปรับปรุงมาใหม่นะอันนี้คือถ้าที่ผมเห็นมาเหมือนจะเป็นพวกน้ำยาศักดิ์สิทธิ์นะก็คือ Holy Water แล้วเนี่ยแล้วก็เป็นระเบิดนะก็เหมือนจะมีการปรับปรุงอะไรมาเล็กๆน้อยๆนะว่าเหมือนจะเป็นแบบการระเบิดแบบใหม่อะไรอย่างนี้นะซึ่งทางตัวเกมนั้นบอกว่า น้ำศักดิ์สิทธิ์และระเบิดได้ทำการปรับปรุงใหม่เพื่อใช้กับระบบของเหลวใหม่ซึ่งหมายความว่าระเบิดจะสร้างจากแอ่งน้ำที่สกัดมาซึ่งถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังง่ายๆเลยก็คือการที่เหมือนจะเราผสมพวกของนี่นะมันก็จะทำให้เกิดเป็นระเบิดขึ้นมาได้นะก็คือเป็นระบบน้ำแบบใหม่นั่นเองนะก็คือแบบเมื่อกี้ได้ที่ผมโชว์ดูคือการกินนมนั่นแหละซึ่งเราสามารถหยดน้ำแล้วก็ผสมกันให้มันกลายเป็นระเบิดได้หรือทำให้กลายเป็นเลือดยูนิคอร์นได้นั่นเองก็คือเป็นระบบใหม่เลยนะซึ่งหลายๆคนอาจจะงงนะซึ่งตัวผมก็งงเหมือนกันนะก็ก็ผมก็คงต้องศึกษาไปก่อนนะเพราะว่ายังไม่ค่อยเข้าใจกับระบบนี้สักเท่าไหร่นะแล้วก็สิ่งที่สิ่งที่เพิ่มมาใหม่ก็คือนี่ครับนะอันสุดท้ายนะก็คือการชาร์จก็คือทำให้ตีแรงขึ้นนั่นเองนะก็คือเห็นนะครับผมสามารถกดคลิกซ้ายได้แล้วก็ตีนะนี่เราสามารถกดคลิกค้างได้เลยนะแล้วเราก็สามารถตีรัวได้เห็นไหม จากครั้งที่จากถ้าถ้าใครสังเกตมาก่อนนะจากอัปเดตก่อนๆนะมันจะไม่ตีรัวๆขนาดนี้นะเห็นปะเนี่ยที่รัวเลยคือมันรัวมากเลยเว้ยนะเพราะว่ามันมีระบบการตีใหม่ก็คือเนี่ยชาร์จตีปึ๊บเห็นปะอันนี้ผมกดค้างมันก็จะชาร์จตีแปะถ้าผมกดรัวๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะตีไวๆเลยนะก็จะอย่างนี้เลย เห็นปะ เป็นระบบการตีแบบใหม่นะก็จะมีประมาณนี้นะคืออัปเดตเนี้ยมันสิ่งที่เพิ่มมาเยอะที่สุดก็คือเป็นระบบที่ผมว่าคนดูบ้านจะแปลกตามากที่สุดนั่นก็คือระบบอ่าระบบการผสมน้ำยานะก็คือเป็นระบบที่แปลกใหม่เลยนะก็คือผมใช้คำว่าแปลกใหม่เลยเพราะว่าคือ โดยตัวส่วนตัวเราไม่เคยอะไรกับระบบนี้ไง แล้วก็ไอ้ระเบิดกับน้ำยาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่นะ เพราะว่าเป็นระบบแบบว่าของเหลวแบบใหม่ไง มันก็เลยต้องเปลี่ยนบ้างนะ เพราะว่ามันจะได้เข้ากับระบบใหม่อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมีโอกาสด้วยนะ อันนี้คือเป็นโหมดธรรมดานะ เป็นเหมือนจะอัปเดตสุดท้ายนะ ที่เขาจะเพิ่มเข้ามานะ ก็คือ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะเกิดฝนตกในเวลากลางวันก็คือโหมดธรรมดานะ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะเกิดฝนตกในตอนกลางวัน แล้วก็มีโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ฝนตกลงมาจะไม่ใช่ของเหลวนะ ก็คือคือมีโอกาสก็ ศูนย์จุดห้า นะ ซึ่งไอ้ฝนตกที่ไม่ใช่ของเหลวเนี่ย ก็จะมีจำพวกเป็นน้ำมันก๊าซหรือน้ำมันนะ เลือด นม หรือเป็นเลือดยูนิคอร์นนะ ก็จะมีสี่อย่างนี้ครับนะ โอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เจอในโหมดทั่วไปนะ อันนี้คือโหมดทั่วไปนะสำหรับโหมดทั่วไปนะ ส่วนไอ้โหมด สเกโลเมื่อกี้นี้นะ มันก็จะเป็นน้ำมันก๊าซหรือฝนน้ำมันก๊าซนะ ซึ่งผมยังไม่ได้เล่นให้ดูนะ โอเค โดยอัปเดตทั้งหมดผมว่ามันก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่คนผู้สร้างครับนะ เขาได้บอกว่าการอัปเดตครั้งนี้อาจทำให้หลายๆคนประหลาดใจ แต่ฉันรับรองว่าคุณได้รับอิสระมากขึ้น นี่คือตัวอย่าง คือแบบมันตัวอย่างในการทำของเหลวเรื่องนี้นะ ก็คือเหมือนจะเพิ่มระบบวิทยาศาสตร์อะไรเข้ามาประมาณนี้นะ ก็ว่าจะคนดูอาจจะงงๆหน่อยนะ แต่ผมคิดว่าเป็นระบบที่ดีเลยนะ ก็เราต้องศึกษาไปแหละ เพราะว่ามันมีทั้งระบบฝนมาด้วยนะ แล้วก็ให้คนดูได้ขิงกันว่า เฮ้ย เรามีโอกาสเจอฝนตกนะ เราเจอฝนยูนิคอร์นอะไรเนี้ยก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะ ก็ไปขิงกันได้นะ โอเค ในวิดีโอนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ก็น่าจะจบเลยเพียงแค่นี้นะสำหรับอัปเดตในครั้งนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันเร็วหรือสั้นไปอะไรไปหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าไอ้นี่นะ เออ นี่ ตัวนี้ครับนะ คือผมตีมาตั้งนานนะ นี่ อันนี้ไม่รู้คนดูไปแล้วนะ อันนี้ อันนี้คือคือท้ายคลิปนะ คือผมไม่ได้เปิดเสียงเกมผมเปิดเสียงเกมมา เนี่ย คือผมใช้พลั่วในการขุดตัว ไอเหล็กเนี่ยครับนะ คือมันขุดยาก คือมันต้องเรียกไงเนี่ยครับ คือเราไม่สามารถคลิกรัวๆได้นะ คือคลิกรัวๆมันจะมันทำ damage เบามากนะ ก็คือเราต้องตีค้าง นี่ นี่ คือต้องตีค้างนะ เพราะว่าไม่งั้นมันตีไม่ได้เห็นปะคือถ้าเกิดใครจะขุดนั้นเราต้องตีค้างนะ อันนี้คือเล่นๆนะ ไม่ได้มีอะไรบ้างนะ โอเค ก็จบคลิปเลยแล้วกันนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ เพราะมันมืดแล้วนะ บ๊ายบาย อ้าวอย่าลืมกดติดตามด้วย ไปละ บ๊ายบาย